สทนช.เปิดกิจกรรมค่ายเยาวชน BlueNetCamp ปี 2 ธีมวันน้ำโลกปี 2565 ร่วมรู้จักอนุรักษ์น้ำใต้ดิน ย้ำความร่วมมือการมีส่วนร่วม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และการสื่อสารหน่วยงานด้านน้ำ ต่อยอดเยาวชนร่วมอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำที่ยั่งยืนดร.สุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันน้ำโลกประจำปี 2565 BlueNetCamp ซึ่งจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ภายใต้แนวคิด Groundwater Making the Invisible Visible ร่วมรู้จักอนุรักษ์น้ำใต้ดินที่องค์การสหประชาชาติกำหนดเพื่อต้องการรณรงค์อย่างเข้มข้นกับบรรดาประเทศสมาชิกดังนั้นกิจกรรมในครั้งนี้สทนช.ร่วมกับหน่วยงานและภาคีสำคัญด้านน้ำให้ความสำคัญกับความร่วมมือการมีส่วนร่วมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การสื่อสารอย่างต่อเนื่องและให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับพลังสร้างสรรค์ของเยาวชนจากทุกภาคของประเทศรวม 50 คนเป็นผู้นำการขับเคลื่อนโดยได้รับการสนับสนุนจาก 9 หน่วยงานและองค์กรส่งเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรม BlueNetCamp ครั้งที่ 2 ร่วมกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้แก่กรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมโครงการ Green School and Green College ของกระทรวงศึกษาธิการมูลนิธิปิดทองหลังพระสืบสานแนวพระราชดำริมูลนิธิอาสาพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์และโครงการ Youth in Change โดยดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์สำหรับกิจกรรม BlueNetCamp ปีที่ 2 นอกจากเยาวชนที่เข้าร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับภารกิจและการมีส่วนร่วมจัดการทรัพยากรน้ำจากน้ำบนฟ้าถึงน้ำใต้ดินแล้วยังมีผู้แทนจากหน่วยงานและองค์กรสำคัญด้านน้ำ 11 หน่วยงานร่วมให้ความรู้ด้วยอาทิ สทนช.กรมอุตุนิยมวิทยาและกรมป่าไม้ในประเด็นการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบการพยากรณ์น้ำจากฟ้าและการซับน้ำของป่าไม้การบริหารจัดการน้ำในระบบชลประทานนอกระบบชลประทานและน้ำใต้ดินโดยกรมชลประทานกรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นต้นก่อนที่ในช่วงบ่ายเยาวชนทั้ง 50 คนจะเดินทางไปยังศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตวิถีบ้านวังไทรอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกสนับสนุนโดยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลและจะร่วมกันพัฒนาแนวคิดการขับเคลื่อนการจัดการน้ำและอนุรักษ์น้ำใต้ดินณบ้านป่าริมเขื่อนจังหวัดนครนายกด้วยระบบการแฮกกาตรอนโดยมีกูรูด้านน้ำ 19 ท่านจาก 11 หน่วยงานเป็นที่ปรึกษาผ่านระบบการประชุมอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งผู้นำเยาวชนทั้ง 50 คนมีการนำเสนอแนวคิดการขับเคลื่อนการจัดการน้ำและการอนุรักษ์น้ำใต้ดินด้วย
จริงนามสกุลมือขึ้น สะบัดมือลงสะบัดมือขึ้นขึ้นขึ้นอยู่ขึ้นอยู่โอเคใช้ได้เอามือเท้าเอวครับ เอาละ